อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้สวนสลิลทิพย์ก็ยังอยู่ กับเรื่องของไผ่คือเก่าล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังหาข้อมูลอยู่ครับ หาข้อมูลเรื่องไผ่ ที่สิมาปลูกในสวนนะครับผม <laughs> มื้อนี้เขาไปหาข้อมูลก็เลยไปพ้อไผ่อีกชนิดหนึ่งครับผมเป็นไผ่เหลืองครับผม ไผ่เหลืองตัวนี้ ทั้ง มีอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าเป็นไผ่ซางคำนะครับ อาจจะเป็นไผ่ประเภทพวกไผ่ซางเนาะครับเนาะ ลักษณะเด่นของไผ่ชนิดนี้นะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือ ลำต้นเขาสิมีขีดเส้นสีเขียวนะครับ ตัดกับสีเหลือง โอ้เบิ่งแล้วงามอีหลีครับพี่น้อง แล้วก็ลำต้นของเขาสิ มีกิ่งแขนงหลายครับผม เป็นไผ่ขนาดกลางนะครับ ลำต้นนี้สามารถเอาไปใช้งานได้ครับ ผมคิดว่านะครับสิเป็นลำต้นแก่งอยู่ ลำต้นสามารถสิเอาไปค้ำต้นไม้ ผลหรือว่าไปค้ำต้นกล้วยจังซี่นะครับ อาจสิเฮ็ดได้ครับ เพราะว่ามันเป็นไผ่ขนาดกลางลำใหญ่เติบนะครับเนาะ แต่ว่าลำแก่มันอาจสิต่อมันนะครับอาจสิเอาไปเฮ็ดเสารั้วก็ได้ครับพี่น้องผมคิดว่านะครับ สำหรับหน่อของเขานะครับก็สามารถสิรับประทานได้ครับผม ก็บ่เป็นอันตรายคือกันนะครับ สามารถรับประทานได้ แล้วอีกอย่างนะครับ ไผ่ซางคำตัวนี้นะครับก็มีสรรพคุณ ทางยานำครับผมผมได้ข้อมูลมาว่า ตาของไผ่ ซางคำเนี่ยครับสามารถรักษาอาการตกเลือดของท่านสุภาพสตรีได้ครับสำหรับท่านสุภาพสตรีที่เป็นประจำเดือนแล้วเลือด ออกบ่หยุดนะครับเนาะออกบ่เซาก็สามารถ ใส่ตาของไผ่ซางคำนี่ไปต้ม กินนะครับ แก้อาการตกเลือดได้ แล้วก็และยอดของใบของไผ่ซางคำตัวนี้นะครับก็สามารถสิเป็นยาแก้ไขได้คือกันครับผม นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้มานะครับเนาะถ้าท่านใดอยาก รู้รายละเอียดก็สามารถ เข้าไปค้นหาได้นะครับ และไผ่ชนิดที่สองนี่ครับก็คือ ไผ่เหลืองเหือนครับอันนี้เป็นไผ่เหลืองทองนะครับเนาะ ไผ่เหลืองทองนี่เป็นไผ่ขนาด น้อยนะครับเนาะสิน้อยกว่าไผ่อ่า ซางคำอยู่ครับเบิ่งลำต้นลักษณะลำต้นละสิ ต้นน้อยก็ไผ่ซางคำ ไผ่เหลืองทองนี่นะครับเป็นไผ่มงคลว่าซั่นว่าเป็นไผ่เป็นไม้ประดับ เหมาะสำหรับปลูกประดับข้างรั้วข้างริมทางนะครับ เหมาะสำหรับปลูกไว้ข้างร้านผู้ใดมีร้านอาหารสินะครับปลูกไว้ข้างร้านอาหารข้างรีสอร์ทหรือข้างโรงแรมจังซี่นะครับ <laughs> เพราะว่าไผ่เหลืองทองนี่เป็นไผ่มันบ่เป็นไผ่ใหญ่เนาะครับไผ่ขนาดน้อยไปหากลาง แล้วก็บ่ค่อยมีกิ่งแขนงหลายครับผม ก่อเขาก็สิลำตรงขึ้นสวยครับผมและสามารถจัดการก่อได้ง่าย ฉะนั้นไผ่เหลืองทองนะครับก็เลยเป็นไผ่ที่เหมาะสำหรับที่ปลูกไว้เป็นแนวรั้วก็ได้ครับ หรือสิปลูกไว้ขอบสระ ก็สิได้คือกันครับเพราะว่ามันเป็นไผ่บ่ใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องใบสิหล่นลงไปในสระน้ำนะครับเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับไผ่ชนิดนี้ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้นะครับเด้อเพราะผมก็บ่ฮู้เรื่องไผ่หลายปานใดนะครับเนาะ ข้อมูลที่ผมได้มานี่ก็แค่ผมได้มาจากเพจต่างๆที่เพิ่นได้ลงไว้นะครับผมก็เข้าไปเบิ่งนะครับเนาะเพราะผมอยากปลูกไผ่ <laughs> ก็เลยไปหาข้อมูลจุดนี้อยู่ครับ ผู้ใดมีข้อมูลอิหยังดีๆก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ครับผม แล้วก็สำหรับหน่อไผ่ชนิดนี้ก็สามารถ กินได้คือกันนะครับเนาะ บ่บ่เป็นอันตรายอิหยังคือกันว่าซั่นว่าสามารถรับประทานได้คือกันสำหรับ ไผ่เหลืองทองตัวนี้แต่ว่าคือสิมีผู้ใดกินดอกติเบิ่งทรงมันต้นงามปานนี้เนาะครับเนาะ <laughs> สำหรับการขยายพันธุ์ของไผ่ชนิดนี้ก็เฮ็ดได้คือกันนะครับเนาะโดยการขุดเหงาไปชำ หรือว่าที่ชำปล้องตอนกิ่งจั่งซี้ก็ได้คือกันครับผม เนื้อไม้ของไม้ชนิดนี้สิเป็นไม้ เนื้อไม้บางครับบ่เหมาะในการสิเอาไปใช้งานได้ แต่ว่าก็อาจสิไปเฮ็ดไม้ประดับ ประดับประดาภายในก็อาจสิได้อยู่นะครับเนาะ และก็พิเศษของไผ่ชนิดนี้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นไผ่ที่ออกดอกแล้วบ่ตายครับพี่น้อง ปกติไผ่ส่วนหลายนะครับนะออกดอกแล้วก็สิเป็นว่าไผ่ตายขี้แต่ว่าไผ่เหลืองชนิดนี้สิบ่ตายครับ สิออกดอกมาแล้วก็ยังสามารถที่มีชีวิตต่อไปได้อีกอยู่นะ <laughs> บ่คือไผ่หลายๆชนิดที่เฮาเฮารู้กันว่า ถ้ามันออกดอกมามันก็สิตายขี้ไปแต่สำหรับไผ่เหลืองตัวนี้ก็ บ่มีปัญหาครับออกดอกมาแล้วดอกร่วงหล่นลงมาไว้ก็สิสามารถเจริญเติบโตไปได้คือเก่าครับผม และสุดท้ายนี่คือเก่าครับผมขอขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับเด้อที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งคลิปของทางสวนสลิลทิพย์ จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากนี้นะครับฝากสวนน้อยๆนี้ไว้นะครับฝากติดตามกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ